พาเพื่อนๆมาดูเครื่องทำน้ำอุ่นที่ไฟไม่เข้านะครับ นานๆนานๆผมจะได้เจอแบบนี้นะเพื่อนดูนะ นานๆนานๆนะเพื่อนผมจะเห็นเบรกเกอร์พังนะเนี่ยเห็นไหม วัดไม่ขึ้นเลยมันจิ้มลงไปได้นะจะจิ้มตรงนี้ก็ได้นะก็ง่าย ไอ้ตัวนี้หมุนให้แน่นแล้วนะครับหมุนให้แน่นก่อน อ่ากลัวเขาจะไม่เชื่อมต่อทางไฟฟ้านะผมก็หมุนให้แน่นเนาะ เนี่ยนานๆนานๆนะครับมิเตอร์ขึ้นเด้อ นะครับนานมากเลยนะครับอ่าจากนี้มานี่นะอ่าจากนี่ อ่าเนี่ยเห็นมันขึ้นนะจากนี้มานี่ไม่มีเลยเห็นไหม นานมากนะครับนานมากๆเลยถึงจะเห็นอาการแบบเบรกเกอร์เสียนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นเบรกเกอร์เสียนะครับเบรกเกอร์ตัวนี้มันเป็นกันดูดด้วยนะครับกันไฟรั่วนะครับนะ เออก็ต้องดำเนินการเดี๋ยวถอดออกมานะครับมาดูใกล้ๆหน่อย นี่เลยนะครับ เบรกเกอร์กันดูดนะครับเนี่ย ถ้ามีไฟรั่วแล้วแบบ เขาตัดเลยนะครับนะ เออ เรายกขึ้นแบบนี้เขาต้องต่อเลยนะครับเขาคือสะพานไฟนะ ถ้าสะพานขาดก็ไปไม่ได้เลย <laughs> นะครับนะนี่สะพานขาดทั้งสองเส้นเลยนะครับ โอ้โหนะครับเบรกเกอร์พังนะครับนะมิเตอร์วัดเลยนะครับนะวัดดูได้เลยยกขึ้นปุ๊บ ถึงกันเลยนะครับเนี่ยลักษณะวงจรก็เป็นแบบนี้พอเรายกขึ้นปุ๊บหน้าสัมผัสเขา ต่อเลยนะครับนี่เห็นไหม ถ้าเรายกขึ้นนี่โอ้โห หน้าสัมผัสสองหน้า contact เขาต่อเลยนะครับ นี่ก็คือข้อมูลทางเทคนิคของเขาเนี่ยเห็นไหม โอ้โห อ้าวนะครับ ถ้าเป็นเบรกเกอร์ธรรมดาเขาไม่ตัดนะเวลาไฟรั่วนะครับไฟรั่วก็อาจจะมาจากตัวนี้ก็ได้นะครับในกรณีไส้นะครับ ไส้เกิดการรั่วเพราะว่าไส้พวกนี้เนี่ยเขาอยู่อยู่กับน้ำนะ ถ้าไส้เขารั่วแล้วปุ๊บเนี่ย ตัวเบรกเกอร์นี่ก็จะตัดป้องกันนะไม่ให้ผู้ใช้โดนไฟดูดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมวัดดูนะครับ เผื่อไส้เขารั่วด้วยนะ ถอดออกมาแล้วก็ลองดูนะครับ ไม่ได้เลยนะครับนะ ก็การเสียแบบนี้มันก็จะมาจาก มดเข้า นะครับ มันจะประมาณว่ามดเข้านะ ถ้าเกิดว่ามันจะเสียด้วยหน้าสัมผัสไหมมันก็คงจะไม่เป็นแบบนั้น นะครับ มันน้อยนักน้อยหนาแหละที่จะเป็นในลักษณะของ ไอ้หน้าสัมผัสไหมเพราะว่าเครื่องเครื่องเขาก็ไม่น่าจะกินกระแสจนถึงแบบ สามสิบแอมป์อะไรพวกนั้นนะ นะครับจนหน้าสัมผัสทนไม่ได้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมดเข้านะครับเพื่อนในกรณีที่มีมดเข้าแล้วไม่ได้นี่ก็ดูดูหน่อยนะครับ เบรกเกอร์อาจจะพังนะ มดเข้าแล้วโอ้โหไฟไม่ติดเลยมดเต็มไปหมดเนี่ยครับดูดูเบรกเกอร์เนี่ยครับ ใส่เข้าไปนี่ อ่านี่ มันต้องถึงนะทั้งสองข้างนะครับต้องถึงนะครับ นี่เห็นไหมนี่ นี่นะครับ นี่ แบบนี้นะครับได้แน่นอนนะครับก็คืองามเดี๋ยวสีขาวโอ้สีขาวสวยงามมากการดูดต้องมีปุ่มให้กดด้วยนะครับเวลาต่อไฟเข้าก็กดลองนะครับตัวนี้มันจะลั่นกลับลงมานะครับ ทดลองเครื่องนะครับโดยการเอาสายไฟมาต่อปลั๊กไฟนี่แหละนะครับปลั๊กไฟ เสียบผ่านหลอดไฟ หลอดไฟโหลดนี่แหละ ลองดูว่ามันเป็นอย่างไรนะครับใช้งานได้หรือไม่อย่างไร ต่อสายไฟเข้าไป ปลั๊กนะครับเสียบผ่านหลอดไฟโหลด เสียบแล้วนะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็เทหน่อยนึงเทเท โอ้ไฟไม่เข้านะ ที่ได้เลย ไฟมาอย่างลองกดตัวนี้ดูถ้ามันลั่นลงแสดงว่าไฟผมมาแล้ว ไฟมาแล้วเนาะ ไฟตัวนี้ไม่ขึ้นนะ ก็จะเป็นได้ในกรณีที่ตัวนี้ไฟไม่ขึ้นก็จะมีอยู่สองกรณี นะครับ กรณีหนึ่งก็คือ ตัวนี้ผมเทลงมาแล้วมันไม่สมบูรณ์ มันไม่ไหล แล้วก็อีก อีกจุดหนึ่งก็ตรงนี้ ตรง เทอร์โมสตัตแบบมนุษย์รีเซ็ตเนี่ย ถ้าตัวนี้ตัด ตัวนี้นะ ถ้าเขาตัดดำๆเนี่ยครับ นี่เนี่ยมันจะเป็นตุ่มๆเนี่ยตุ่มให้เรากด ถ้าตัวนี้ตัดมันก็ไม่เข้าเหมือนกันลองกดดูนะ ถ้ามันดังแคลกนะครับถ้ามันดังแคลกนะ ก็แสดงว่าตัวนี้มันตัดแต่ถ้ามันไม่แคลก ก็ไปดูที่อื่นหรืออาจจะต้องวัดดู แต่มันจะกดได้ครั้งเดียวนะครับฟังนะครับ โอ้ ก็แสดงว่าตัวนี้มันตัดจริงๆนะครับผมกดได้นะครับดังแคลก เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ ปลั๊กแล้วนะ เปิดสวิตช์ สวิตช์เปิดอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เท เทนะครับ ถอดปลั๊กก่อน การทดลองถือว่าใช้งานได้นะครับ การทดลองขั้นตอนต่อไปก็ยาวพอสมควรหากแต่คลิปวิดีโอเกิดความเสียหายในไฟล์วิดีโอนะครับ ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการลงเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนดูได้คลิปนี้จบนะครับ ตัวนี้สรุปการเสียอยู่ที่เบรกเกอร์เสียนะครับแล้วก็เทอร์โมสตัตแบบมนุษย์กด เกิดความเกิดการตัดนะครับจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ